สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่มสอง บทที่หกนะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชน ข้อที่แปด ข้อนี้โจทย์บอกว่า ลูกบอลนะครับ มวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม อันนี้ก็คือตัว M นี่นะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ผมให้ตัวนี้เป็นตัว U นะ ชนผนังในทิศตั้งฉาก ลูกบอลกระทบผนังเป็นเวลาเท่านี้ อ่ะ อันนี้ตัว T นะครับ แล้วสะท้อนออกมาด้วยความเร็ว V นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V อ่ะ ขนาดของแรงแรงดลเฉลี่ยนะครับ ที่ผนังกระทำต่อลูกบอลคือหาอะไรครับเนี่ย หา F นะครับ ตัวเนี้ย เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคไหม หา F อ่ะ เรามาวาดรูปกันก่อน มวล M นี่นะครับ เคลื่อนที่เข้าไปด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อันนี้คือตัว U ผนัง พอลูกบอลชนต้องสะท้อนออกถูกไหมครับ สะท้อนออกด้วยความเร็ว V ตัวนี้นะครับ สิบห้า เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นผมจะให้อะไรครับ ให้ U เนาะ เป็นบวก แสดงว่า V ต้องเป็นอะไรครับ V เป็นลบ เป็นลบเพราะอะไรครับ ตรงข้ามกับ U นั่นเอง เห็นไหม ใส่เครื่องหมายแบบนี้เพื่อให้รู้ทิศเนาะ อ่ะ เสร็จแล้ว เวลาที่กระทบให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นหา F F มีค่าเท่ากับอะไรครับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู เนาะ ส่วน T แล้วกันนะ ผมก็จะได้ F ก็คือ M ศูนย์จุดหนึ่ง V ก็จะแทนด้วยลบสิบห้า เพราะมีทิศตรงข้ามกับ U นะครับ เครื่องหมายของมันตามสูตรก็ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง U คืออะไรครับ ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งส่วนยี่สิบ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะ ผมขอคิดเลขแป๊บนะครับ ก็จะได้ เราจะได้ F นะครับ มีค่าเท่ากับ ลบเจ็ดสิบ นิวตัน ลบเจ็ดสิบ หมายความว่าไงครับ ก็คือขนาด เจ็ดสิบ นิวตัน ทิศ ก็คือผนัง ทิศก็คือกำแพง กระทำต่อลูกบอลนั่นเองนะครับ หรือว่าออกไปทางนี้นั่นเอง อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยข้อที่แปดครับผม